สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Arsepurspool นะครับผม
สวัสดีครับ เซเปอร์พูนะฮะวันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่ห่างหายไปสักแป๊บหนึ่งนะครับก็
ครับผม มาหาแป๊บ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 เลยครับ
นะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ระหว่างอาร์เซนอลนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดที่นัดแรกเราเหมือนอยากให้น้องใหม่เขาชนะแหละก็เลยให้เขาชนะไปก่อนเขาเพิ่งขึ้นชั้นมาจะได้มีขวัญกำลังใจในการอยู่พรีเมียร์ลีก
ครับ ครับ
นัดนี้เดี๋ยวอาร์เซนอลจะโชว์ของจริงให้ดูว่า
คนโกหกมันจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับก็คือไม่ใช่วิเคราะห์ครับมันคือการคุยก่อนเกมครับผมคุยก่อนเกมที่จะเตะนะครับในวันเสาร์นี้นะครับเพราะว่าสเปอร์ของผมก็เตะวันเสาร์เหมือนกันแต่ว่าคือเตะ
อ่า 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 อ่า
วันเสาร์ตอนเที่ยงคืนครึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเขาจะโชว์วันอาทิตย์นะอย่าตกใจกันนะนี่หวังดีไง
เที่ยงคืนครึ่ง อืมโอเค
โอเคเรามาเริ่มที่อาร์เซนอลก่อนดีกว่าเพราะเตะก่อนนะครับ
โอเค ก็สำหรับอาร์เซนอลนะครับก็หลังจากที่เฉือนชนะวูฟแฮมป์ตันไป1-0นะครับก็ตอนนี้เหมือนได้ตัวของแบ็คขวาโทมิยาสึอันนี้ก็คือเหมือนกับมันเริ่มซ้อมแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังหายทันในการลงเล่นในนัดนี้หรือเปล่าแต่ถ้ายังไม่ลงเล่นนะ11 ตัวจริงของอาร์เซนอลก็จะเป็นแบบ
ครับ ครับ
แรมสเดลแบ็คขวาก็น่าจะเป็นเซดิกโซเลสนะครับแต่ว่าถ้าโทมิยาสึหายเจ็บกลับมาก็จะเป็นโทมิยาสึลงคู่
ครับ ครับ
เซนเตอร์กองกลางอันนี้ก็กำลังฮอตเลยเบนจามินไวท์กับกาเบรียลมากันเยสนะครับส่วนแบ็กซ้ายก็เป็นคิแลนเทนี่
อืมครับ ครับผม
ผมว่าแว่วๆว่าที่กัปตันทีมอาร์เซนอลคนต่อไป
อ่า ไอเอเคเทีย
ไม่ใช่หมดสัญญาแล้วปล่อยทิ้งไปละ
ครับต่อกองกลางครับ
กองกลางก็จะเป็นโทมัสปาเตกับกานิตชาก้านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวรุก3ตัวผมมองว่านัดเนี้ย เอลสมิธโลจะได้ลงแล้วเพราะเล่นในปีกซ้ายแล้วก็โอเดนการ์ดจะเล่นตรงกลางแล้วก็บูกโยซาก้าก็ปีกขวาเหมือนเดิมแต่ผมมองว่านัดเนี้ยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่จะขึ้นไปเป็นหน้าเป้าเพราะว่าหลังจาก
อืม ครับ จะเป็นหน้าเป้าเหรอ ลากาเซตไม่ยิง
ใช่ลากาเซตไม่ยิงแต่ว่าลากาเซตทำอย่างอื่นดีนะแต่ยิงประตูไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างจากที่อ่านข่าวอาร์เซนอลมาเยอะเนี่ยก็คือเหมือนตอนนี้
อืม
session การซ้อมของอาร์เซนอลเนี่ย เขาให้มาร์ติเนลลี่ไปฝึกเป็นกองหน้าตัวเป้าอะไรอย่างเงี้ยผมเลยมองว่านัดเนี้ยได้เล่นในบ้านด้วยอาจจะลองเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ผมว่าจริงๆอาร์เตต้าก็ทำตามที่ผมเคยพูดแหละว่าไอ้สี่คนเนี้ยมันควรเล่นด้วยกันได้แล้วมันเป็นยุคใหม่แล้ว
อืม เออแต่ว่าไอ้นี่ไงคือด้วยความที่ลากาเซตเองเป็นในส่วนของแบบคือก็เป็นแข้ง senior ด้วยแล้วก็เวลาลงมาก็ส่วนใหญ่ก็มีประโยชน์กับทีมนะถึงแม้จะยิงประตูไม่ได้แต่ว่า
ว่าเปิดวิ่งเปิดช่องให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ผมว่าหากองหน้าที่ยิง
เขาแทงบอลได้เขาอะไรได้
work กว่าวะ
เออนั่นแหละก็เดี๋ยวค่อยว่ากันฤดูกาลหน้า
ครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับ
อืม
นำทัพไปโดยคริสเตียนอีริกเซนผมคิดว่าน่าจะได้ลงแล้ว
<laughs>
คิดว่าน่าจะได้ลงแล้วเพราะเขาก็เรียกความฟิตมาประมาณหนึ่งแล้ว
เออแต่ว่าเอาจริงๆใจผมเป็นคือด้วยความที่ผมเชียร์อาร์เซนอลนะและ
ครับ
ลิกเซนเป็นเด็กเก่าสเปอร์เนี่ยแต่ว่าแบบ
ครับ
ด้วยความที่เป็นโรคหัวใจอะไรก็ตามเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยเขาเก่งนะเว้ยที่แบบ อยู่ๆกลับมาแล้วก็กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผมคิดว่าน่าจะเขาน่าจะใช้งานคริสเตียนเอริกเซนแต่อยู่ที่ว่าจะใช้งานครึ่งหลังหรือครึ่งแรกมากกว่าเพราะว่าเล่นได้แค่ครึ่งเดียว
อืม ใช่ผมว่าน่าจะไม่ลงเต็มใช่ผมว่าก็น่าจะยังไม่ลงเต็มเกม
น่าจะเหนื่อยไปนะครับ อาจจะลงมาเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังมากกว่ามั้งผมว่านะถ้าเกิดแบบโดนนำอ่ะน่าจะมาเปลี่ยนเกมมากกว่า
อืม อืม ก็น่าจะโดนนำอยู่แล้วแหละเบรนท์ฟอร์ดแต่ผมมอง
โอ้ แล้วนำทัพมาอีวานโทนี่
เออผมอะ
แล้วก็อะไรวะเอมเบโม่วะ
เออแล้ว
สองตัวหน้ามันอ่ะ
ผมมาโคตรชอบโทนี่เลยนะก็มีข่าวอาร์เซนอลเยอะเหมือนกันตอนฤดูกาลที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันลงมันเหมือนแบบมีคลิปหลุดด่าทีมตัวเองอ่ะอีวานโทนี่อ่ะก็อาจจะย้ายได้
เออ ใช่แต่ออกมาขอโทษมาแล้ว
นะครับผมว่านัดเนี้ย
อืม ลูกเกมอะลูกเกม
ลูกเกมเหรอเดี๋ยวผมเอามุมแฟนสเปอร์ก่อนแล้วกันนะไปเยือนหรือเปิดบ้านนะ
อ่ะ ผมเปิดบ้านผมเปิดบ้านอืม
เปิดบ้าน ผมคิดว่าได้โดนกดอ่ะแล้วที่โดนขึงแหละเออคือเบรนท์ฟอร์ดน่าจะ
บ้านกู
<laughs> โอเค
บ้านกูบ้านกู
ผมว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมารับแล้วรอสวนแหละเพราะว่า
เออ อืม
ผมมันไม่ได้ดูเบรนท์ฟอร์ดขนาดนะแต่ผมว่าตัวสวนเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะโอเคอ่ะแต่ถ้าเกิดมันรับรอสวนแบบนี้ผมว่าเอริกเซนน่าอยู่ครึ่งหลังแหละน่าจะไม่ได้มาเล่นในครึ่งแรกเพราะว่า
เออ อืมอืม อืม
ด้วยร่างกายเขาแบบเนี้ยผมไม่ได้ดูถูกนะแต่ผมคิดว่าร่างกายแบบเนี้ยไม่น่าจะมาเล่นสวนกลับคือวิ่งวิ่งวิ่งหันไม่น่าจะไหวขนาดนั้นว่าถ้าเกิดเป็นเกมแบบ
เออ อืม
ขึงหรือแบบโดนนำไปแล้วอย่างเงี้ยเอริกเซนน่าจะได้โอกาสมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดก็
อืม
ผมว่าเอาจริงๆก็คมนะถึงเขาจะแพ้แต่ว่าผมก็ช่วงนี้เขาแพ้ติดต่อกันมากเลยแต่เขาก็คมนะ
เอ้ยแต่เขา ใช่แต่ว่าเขาแพ้แบบมีทรงอ่ะเออไม่ได้แพ้แบบเฮ้ยสู้ไม่ได้แต่แพ้แบบมีทรงทุกนัดเลยที่ผมดูแล้วก็ผมมองว่านัดเนี้ยของอาร์เซนอลเนี่ยน่ากลัวตรงที่คือคุณไปเพลินบุกใส่เบรนท์ฟอร์ดอย่างเดียวไม่ได้เพราะอย่าลืมว่านัดแรกเราก็แพ้มาแล้วคือมันเป็นบทเรียนไปแล้วอ่ะว่าแบบ
อืม อืม นัดที่แพ้ตอนที่คุณอยู่ที่โหลอะตอนนั้นนะ
เออตอนนั้น
<laughs> จำได้จำได้ไม่ลืมเลย
สามนัดแรกตอนสามนัดแรก
ที่ผมที่หนึ่งอ่ะ
อดีตอดีต ตอนนี้ผมนำคุณละ
อ่าฮะ
เออก็นั่นแหละ
คิดว่าชนะได้ใช่ไหม
คือ คิดว่าชนะได้แต่ว่า ยาก
อืมในบ้านนะ
ยากแต่ว่าเฉือนได้เออ
น้องใหม่นะ
น้องใหม่นั่นแหละ
อ่าฮะ
กูว่ายากเพราะว่าคือด้วยความที่ต้องบอกต้องบอกตรงๆอาร์เซนอลไม่มีกองหน้าตัวเป้าที่สามารถไว้ใจได้ให้จบสกอร์เลยคือต้องอาศัยแบบ
อืม ความสามารถเฉพาะตัว
กองกลางตัวรุกเออความสามารถเฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ยในการแบบยิงประตูอะไรอย่างเงี้ยผมเลยมองว่าถามว่าชนะได้ไหมชนะได้แต่ว่าเฉือน
ครับ
4-0
โอ้ยเฉือนเรียกแทงดีกว่าอย่าเรียกเฉือนนะครับส่วนผมเดาสกอร์แบบเป็นกลางเลยนะ เบรนท์ฟอร์ดกดปืนคาบ้าน4-1
<laughs> ไม่มีความเป็นกลางอยู่ในคลิปนี้แล้ว
ไอ้ผมคิดว่าจะต้องชนะได้นัดนี้
เออผมก็ว่าชนะได้แต่จะสัก1-0 2-1อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าชนะไม่ได้อะก็คือคงไม่ได้เล่น top four เอ้ยคงไม่ได้ไป top four แล้วแหละ
อืมเพราะว่าตอนเนี้ยอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าสเปอร์ด้วยป่ะหรือสเปอร์เอ้ยสเปอร์แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด
น่าจะไม่ได้ไปละ ก็แข่งน้อยกว่านัดหนึ่ง
แต่ว่าสเปอร์ชนะมาต่อให้อาร์เซนอลแพ้สเปอร์ก็ยังไม่แซงเลยผมเลยแบบไม่
คือ สเปอร์
ได้ซีเรียสกับนัดนี้เท่าไหร่
โอเคเดี๋ยวข้ามไปสเปอร์ต่อเนาะโอเคผมคิดว่านอนชนะได้เหมือนกันคิดว่าสัก1-0 2-0 อะไรเงี้ยคือไม่ได้อยากให้
<laughs> โอเคครับ อืมโอเค เออประมาณนี้
clean sheet นะเว้ยแต่ผมคิดว่าหลังท่อนตอนนี้ก็ค่อนข้างลงตัว
อืม อืม
แล้วโกก็ดีอ่ะค
อืมื
อถ้าจะบอกว่า แพ้ก็โกหกผมโกหกไม่เป็นไงผมเป็นผู้ชายที่ดีโกหกไม่เป็นอยู่แล้วนะครับโอเคต่อไปสเปอร์นะครับไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
เออ โอเคโอเค ว่าที่แชมป์ปีนี้
แชมเปี้ยนชิพ
เฮ้ย
หมายถึงกูเนี่ย <laughs> หลอกนะครับก็คือ นัดแรกที่เราเจอเราเป็นยุคของนูโน่เอสซิโตซานโตนะครับก็
อ่า
โดนชนะไป 1-0 เล่นในบ้านสเปอร์ครับผมวันนี้
อันนั้นเล่นในบ้านคุณปะ อันนี้บุกไปเยือน
บุกไปตบ <laughs> บุกไปตบ
เอาบุก
ก็คือเกมนั้นก็คืออึดอัดเลยรับอย่างเดียวแล้วก็
อืม อืม
สวนกลับไปแล้วก็ได้มา1ประตูนะครับผม
อ่า
อย่าถามว่าใครยิงจำไม่ได้
ซอนซอนซอนต้องซอนบ้างเออ
ซอนนะครับก็นัดนี้มาเยือนแมนซิตี้แมนซิตี้ก็เพิ่งตก
อืม เพิ่งถล่มลิสบอนมา5-0บุกไปถล่มมา 5-0
แล้ว 5-0ไม่พอแม่งยิง4คนน่ะโอ้โหคือแบบ
เออ ผมจะบอกว่าตอนเนี้ย
มึงใครก็ได้อ่ะคือ
เออแมนซิตี้คือเลี้ยงหน้า
ใครก็ได้ยิงอ่ะ
ยิงเลย
น่ากลัวมากนะครับก็สเปอร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาใน
นะครับ ระบบไหน
ระบบ 3-4-3 ว่ะผมว่าคอนเต้ยังไม่เปลี่ยน
เฮ้ยคุณเล่นคุณอ๋อ3-4-3ก็โอเค
ผมไม่คิดว่ายังไม่น่าจะปรับมาเป็น 3-5-2อ่ะ
แต่ว่า แต่ถ้าเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนกองหลังเปลี่ยนโกอันเนี้ยน่าเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนกองหลังก็เปลี่ยนแบ็คขวาแค่นั้นพอนะครับสำหรับผมโอเค3-4-3เนี่ยวันนี้ผมอาจจะมาแบบอินดี้หน่อยผมคิดว่าน่าจะมีการปรับเยอะนะครับเพราะว่ามีนักข่าวเขามาถามคอนเต้ตอนสัมภาษณ์ตอนหลังจบเกมที่แพ้วูฟไป
อืม อืม อืม
2-0 น่ะ
เออ
บอกว่าถ้าเดวิสันซันเชสไม่ไหวเนี่ยคุณคิดจะใช้โจโรดอนไหม
อืม
คอนเต้เขาก็ไม่ได้อีโก้เขาบอกว่าก็เดี๋ยวไปคิดดูอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้อีโก้อ่ะผมคิดว่าผู้รักษาประตูน่าจะเป็นโกลินี่ล้อเล่นผู้รักษาประตูน่าจะเป็นฮูโกโยริสนะครับผมแล้วก็เซนเตอร์3ตัวเนี่ยทางซ้ายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเบนเดวิสเหมือนเดิม
อืม อืม ยอริส อ่า อืม
แล้วกองตรงกลางนะผมคิดว่าน่าจะเป็นคริสเตียนโรเมโรเพราะว่าโรเมโรเล่นตรงกลางอ่ะดีกว่าเล่นทางขวาสำหรับผมนะเพราะว่าเขาพาบอลขึ้นไปได้มันเล่นแบบลิเบโรนิดๆอ่ะ
อืม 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 ไอ้แล้วไอ้เอริกไดเออร์คุณเจ็บเหรอ
เจ็บ
อ๋อโอเค
ยังไม่หายส่วนทางขวาเนี่ย
แบ็ค เซนเตอร์ฝั่งขวา
ผมคิดว่าน่าจะเป็นโจโรดอนคือซานเชสไม่เกินเยียวยาแล้วอ่ะ
อืม คุณไม่ไว้ใจอ่ะซื้อมาแพงนะจากอาแจกอ่ะซันเชสอ่ะ
เอาเลย
โคตรแพง
คือง่ายถ้าเกิดจะไม่เอาเดวิสันซันเชสแล้วไม่เอาโรดอนลงนะผมคิดว่าโรเมโรมึงเล่นขวาแล้วฮอยเบียกมึงมาเล่นกลางหลังตรงกลางแทนเลยดีกว่าผมคิดเป็นเวนั้นไปเลย
อืม เอา เฮ้ยคุณบูลลี่นักเตะตัวเองไม่ได้นะคุณต้องให้กำลังใจ
ก็ประมาณหนึ่ง โอ <laughs> เคผมคิดว่า3ตัวน่าจะเป็นโรดอน
อ่า
โรเมโรแล้วก็เดวิสันซันเชสแล้วส่วน
อ่ะ กองกลาง
วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาเนี่ยวิงแบ็กซ้ายก่อนผมคิดว่าน่าจะเป็นเซจิโอเลกิลอนเพราะว่านัดวูฟเขาเก็บไง
อ่าวิงแบ็กอ่ะ แต่ก็ตัวเดิมแหละ อืม
เขาใช้เป็นระยะเฮลซิยงแทนตอนแรกเหมือนเก็บมาเพื่อเจอซิตี้
อืมแต่ก็โดนแต่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกนี่เซซิยงอ่ะ
โอ้โหก็17นาทีโดนไป 2ลูกอ่ะก็ต้องเอาถอดรับน่าแต่โหเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วงุนงิดมากเกมนั้นอ่ะฮะส่วนไอ้วิงขวาเนี่ย
เออ เออ อืม อืม วิงแบ็คขวา
แมตต์โดเฮตี้ก็ไม่ไหวเอเมอร์สันโรเยลก็ไม่ไหวเกมรับคือแย่มากๆคือแมตต์โดเฮตี้มันยังแบบ
อืม
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่โรเยลมันเสีย
เออแต่
มันจ่ายบอลโง่ๆเยอะอ่ะคือไม่คือผมมันไม่ได้ว่าว่าโง่นะเว้ยแต่ว่ามันเป็นสถิติเว้ย
มันไม่ควรพลาดมันไม่ควรพลาดถูกไหม
มัน มีสถิติออกมาว่าไอ้นัดที่แพ้เซามั้ง
อืม
ไอ้อะไรวะเอเมอร์สันโรเยลอ่ะจ่ายบอลให้คู่แข่ง17ครั้งอ่ะ คุณแล้วเป็นคุณเป็นโค้ชคุณจะเอาเล่นต่อปะนึกออกว่า <laughs> อย่าขำขนาดนั้นดิเออคือมันเป็นอย่างนี้เว้ยผมก็เลยคิดว่า
เออ
ผมอะอยากเอาลูคัสมูล่ามาเล่นวิงแบ็คขวา
โอ้แต่ว่ามูล่าจะไหวเหรอแบบคือ
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก็ได้ไงสลับได้อย่างเงี้ย
มัน อ่า เออมันก็ยังดี
เรา มีสตีเฟนเบิร์กไว
อืม
แต่ว่าผมมองว่าเอ้หรือว่าครึ่งหลังอะไม่ไหวจะลงเอาแมตต์โดตี้ลงมาเล่นหรือว่าเอเมอร์สันเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ผมว่าอยากให้ลูคัสมูล่ามาเล่นทางขวา
อ่า อืม
เพราะว่าแผนของคอนเต้อะแบ็กอะมันต้องเด่นบุกมากกว่ารับ
มันวิงแบ็กมันเออวิงแบ็กมันต้องดี
เนื้อไหมแล้วไอ้เหี้ยวิงแบ็กขวาของผมอะแม่งเล่นไม่ได้เลยเว้ย
อืม
เล่นลุกไม่ได้เลยลงเอเมอร์สันโรยาวคือมึงเปิดอย่างเดียวโดตี้มึงตาลอยอย่างเดียวเลยเออผมก็คิดว่าเอาลูคัสมูล่าไปเล่นเลยแล้วให้เล่นเกมลุกเป็นหลักแล้วแบบเหมือน
อ่า อืม แล้วก็คู่กลางต้องมาค่อยลง
คู กลางอ่ะลงมาช่วยคู่กลางผมคิดว่าเป็นเบนทันคูยืนคู่กับเปียร์ฮอยเบียกเพราะว่าฮอยเบียกเขาพักเหมือนกันนะรู้
มาช่วยซ้อน อ่า
คือเปียร์ฮอยเบียกเนี่ยปกติจะเล่นอยู่กลางฝั่งซ้ายถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม อืม
รอบนี้ถ้าเอามูล่ามาเล่นวิงแบ็คขวาฮอยเบียกลองมาอยู่ขวาไหมคือมา support เกมรับขวามากขึ้นน่ะแล้ว
อืมอืม
ข้างขวามึงบุกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กูน่าไปเป็นโค้ชเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ย
โอเคแล้วส่วนตัวรุก3ตัวเนี่ยผมคิดว่าสตีเฟนเบิร์กไวน์แฮร์รี่เคนแล้วก็ซอนฮึงมิน
อืม เออแต่ผมมองต่างนะผมว่าได้คูลอฟสกี้ป่ะผมว่าคูลอฟสกี้น่าจะได้ลงต่อ
คูลูเซฟสกี้
คูโลเซสกี้ได้ลงคู่กับซอนกับเคน
ผมคิด คือแต่ว่าถ้าเป็นเด็กสเปอร์จะรู้ว่า
อืม
ไอ เบิร์กไวน์เนี่ยมันมีดวงกับแมนซิตี้เว้ย
เฮ้ยผมรู้ผมเห็นแล้วว่าเบิร์กไวมันเล่นดีแต่ว่าผมว่าอยาก
เออมันยิงบ่อยมากเว้ย เล่นยิงมันยังยิงกับแมนซิตี้ด้วยซ้ำเฉพาะแมนซิตี้ด้วยนะมันจะดีมาก
แต่ผมมองว่าอย่างเบิร์กไวมันอาจจะลงมาเป็นแบบ super sub แบบลงมาแบบนาทีที่แบบ
ตอนที่ทุกคนตอนคนอื่นเหนื่อยแล้วมาฉีก
เออลงนาทีที่แบบ 60 65อย่างเงี้ยผมว่าถ้าเป็นผมนะผมจะเอาเบิร์กไวลงมาช่วงนี้อะช่วงเวลาที่แบบนักเตะมันต้องล้ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เห็นต่างได้เห็นต่างได้อยู่แล้ว
อืมอืมแต่ไม่แตกแยกนะครับ
ตั้งแต่แยกคือผมแต่ผมคิดว่าเป็นสตีเฟนเบิร์กไวน์ซอนฮงมินแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับผม
อืม แต่เราก็แมนซิตี้เรา line up ของแมนซิตี้หน่อยไหม line up ของแมนซิตี้ที่ผมดูนะอย่างเอ
ได้เลยครับ เออเป๊ปยืนตรงกลางเลยอ่ะ
ถุยเอริซอนเป็นโก
เออ
ส่วนแบ็กซ้ายก็น่าจะเอาเจ้าแคนซิโลมาเล่นแล้วก็เซนเตอร์ก็เป็น
จอห์นเซโล
ลาปเต้ลาปอร์ตกับ
ลาปอร์กับดิอาสแล้วก็ขวาก็เป็นวอลเกอร์ผมคิดว่าวอลเกอร์เจอทีมเก่า
แบ็ก เออวอลเกอร์ แล้วก็คู่กองกลางก็น่าจะเป็นใครนะ
กลางมัน3ตัวใช่ไหมซิตี้อ่ะกลางก็จะเป็นผม
ไอ้นี่ไงก็โรดี้
โรดี้แล้วก็กุนโดกัน
แล้วก็เดอะบอย
แล้วก็เควินเดอะบอย
ส่วนกองหน้าสามตัวผมมองว่าซิตี้เปลี่ยนใครก็ได้ลงมาเล่นอย่างจะเป็นเบรนาโดซินวาลาฮิมสเตอร์ลิงที่ตอนนี้ก็กลับมาฮอตอีกแล้วแล้วก็
เดลิง ฟอร์มดี ฟิลโฟเดน
ฟิลโฟเดนหรือริยาสมาเลสอะไรเงี้ยเออโอ้
เรียอะไรเยอะเนาะถ้ามาดูทีมกูด้วย <laughs> ไม่มีแล้วหรือว่า
คือผมมอง ว่าพวกเนี้ยสามารถสลับลงกันทดแทนกันได้หมดเลย
คือเดา line up แกยากมาก
เออ
แต่ถ้าจะให้เดาจริงๆผมคิดว่าสเตอร์ลิงต้องเล่นต่อสเตอร์ลิงกำลังฟอร์มฮอต
อืม ผมว่าสเตอร์ลิง
ฟิลโฟเดนก็ยังกำลังมั่นใจแล้วตัวสุดท้ายที่ผมก็เล่นดีมากๆคือเบร์นาโดซิลวา
อืม จริงเหรอผมกลับมองว่า
ช่วงนี้เบร์นาโดซิลวาเล่นดี
ผมกลับมองว่ามาเลส
เรียนมาเลสเหรอเอ้ยเราลืมไปคนหนึ่งแจ็คกี้ลิด
เฮ้ยแจ็คกลิช
แม่ งเยอะมากเลยอ่ะ
มันเออมันหายไปเลยนะแจ็คกริชเริ่มคือแจ็คกริชดังนะดังนอกสนามอย่างเดียวเลยข่าวเขาโคตรเยอะเลย
เมาได้ไม่เมาอ่ะ
เมาอย่างเดียวเลย แล้วสกอร์ดีกว่า
รูปเกมก่อนดีกว่า
เออรู้เกมก็ได้
ผมคิดว่านะสเปอร์น่าจะขึงแหละซิตี้เล่นเกมรุกไม่ค่อยเก่งไงผมก็สเปอร์น่าจะขึงแหละขึงหน้ากรอบประตูอ่ะ
คน คนดู ปิดคลิป
สลับกันผมว่าซิตี้น่าจะขึงแหละแล้วแต่สเปอร์น่าจะรับเต็มตัวเลยแหละ
อืม อืมแต่ผมมองว่า
ผมคิดอย่างนั้นนะ
โอกาสโอกาสมีให้สเปอร์ชนะเหมือนกันนะถ้าแบบคือถ้าสมมติว่า
อืม
ดูแล้วทรงแมนซิตี้มาแล้วบุกแล้วจบ
จบไม่ลงจบไม่ได้
แล้วมันไม่คมอ่ะผมว่าถ้าอย่างนั้นนะสเปอร์มีโอกาสเลยแบบเพราะตัวรุกสเปอร์อย่าลืมว่าแบบ
เร็ว
มีความเร็วความสามารถเฉพาะตัวดีสามารถยิงใกล้ยิงไกลได้หมดอะไรอย่างเงี้ยผม
อืม ถึงเคนนะเขาจะ drop ลงเรื่องการคมอ่ะแต่ผมว่าเขาแทงบอลดีขึ้นเรื่อยๆเลย่
ใช
ผมคิดว่าน่าจะเป็นโดนซิตี้ขึงแหละแล้วก็สวนกลับแต่อยู่ที่ว่าคมไม่คมเพราะตอนวูฟอ่ะก็โดนวูฟขึงประมาณเอ้ยไม่กึ่งกึ่งว่ะแต่ว่าวูฟเมื่อที่กูดูจอทีไรวูฟไม่บุกตลอดเลยเออแล้วสเปอร์ก็สวนสุดท้ายไม่คมกันเอง
อืม ก็เสมอ อืม
นะครับผมคิดว่าแมตช์นี้น่าจะ กดซิตี้ยับยับว่ะ สัก3 ประตู
คุณคุณอยู่คนละไทม์ไลน์กับผม
เออ
คุณอยู่คนละโลกกับผมนะ
ผมคิดว่าสเปอร์น่าจะชนะซิตี้ได้ที่3-1แล้วกันนะ เออผมว่าสเปอร์น่าจะชนะซิตี้ได้
คุณดูดูฟอร์มแมนซิตี้นะแล้วมาดูฟอร์มตัวเอง
ผลไม่ดีได้ยังไม่แพ้ใครเลย
แต่ส่วนตัวผมมองว่าเกมเนี้ย ก็อยู่ที่หลังสเปอร์จะทน แรงกดดันที่แมนซิตี้โถมเข้ามาได้เท่าไหร่ถ้าคือถ้ายิ่ง
โอ้ย
<laughs> ทนได้นานอะผมว่ากำลังใจแม่งมาแล้วมันมีสเปอร์อาจจะมีลุ้นแบ่งแต้มได้แต่ถ้าแบบไอ้ที่ครั้งสองครั้งเริ่มหลังแป้วแล้วผมว่า
แล้วคือ โดน
โดนแน่นอนแต่ ถ้าให้เลือกผู้ชนะกับสกอร์ ก็ยังเทไปซิตี้อ่ะเพราะว่าดูจากหน้าเสือตัวผู้เล่น
คุณฟันก่อนเลย
line up และโค้ช
คุณอยู่ไทำลายกับผมเนี่ยคนละไทำลายกันไหมเนี่ย
ผมมองว่าอย่างไงแมนซิตี้ก็ดูดีกว่าสเปอร์ทุกขุมกำลังเลย
อ่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรผิดที่พูดนะครับ
เออแล้วก็ผมมองว่านัดเนี้ย แมนซิตี้จะเฉือนสเปอร์ได้ สัก2-1 2-0อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือ 1-0อะไรแบบเงี้ยผมมองว่าคอนเต้ยังไงมารับลึกแล้วและมันต้องมีโอกาสที่สเปอร์ได้แบบได้บุกสวนกลับแบบที่สเปอร์ชอบอะไรอย่างเงี้ยผมเลยมองว่าสเปอร์อาจจะยิงได้สักลูกนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ อ่าฮะถ้าเอาแฟนจะไปยาโกะนะผมพูดแบบเป็นกลางเลยนะ
อืม อืม
ผม คาดหวังให้เสมอละกันผมไม่อยากพูดว่าแพ้ผมคาดหวังให้เสมอแต่ผมจะไม่เสมอแบบ0-0เด็ดขาดเพราะว่าหลังเราไม่ได้ดีขนาดนั้นผมคิดว่าไม่เสมอ
อืม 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 สองสอง
2-2ก็ 3-3อะไรอย่างเงี้ยแต่ 3-3ไม่ถึงว่ะสเปอร์ไม่น่ายิงถึง2-2นะเสมอ
อืม โอเค
2-2 นะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดพูดว่าไปบุกชนะซิตี้ก็พูดยาก
อ่าโอเค อืมมันก็กลืนน้ำลายตัวเองไปหน่อยอ่ะ
อืม ยากยากครับยากโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนเกมมาดูกันว่าใครแม่นกว่ากันนะครับผมคิดว่าผมน่าจะแม่นแหละที่กด3-1งานแรกอะที่มึงบังคับไม่ให้บังคับให้กูพูดอะ
เออ โอเค โอเคครับก็ โอเคครับก็ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Arsepurspool นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดแชร์แล้วกด sub ด้วยนะครับ สวัสดีครับ